สวัสดีค่ะ ช่อง MUDA KLAIBAAN เจสีหัวฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางจังหวัดนครสวรรค์ผู้กำกับโจ้นั่นเองนะคะ วันนี้ข่าวด่วนจากเพจทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน บทความว่าทางทนายตั้มเขียนว่าด่วนได้รับการประสานจากคณะพนักงานสอบสวนคดีผู้กำกับโจ้เพื่อให้ปากคำในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาที่สภ.เมืองนครสวรรค์พร้อมขอให้นำคลิปหลักฐานที่ผมเผยแพร่เข้าสู่สำนวนการสอบสวนนะคะทนายตั้มมีการ edit หรือว่าแก้ไขข้อมูลอีกนิดนึงว่าย้ายไปสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์แทนครับ หลังจากนั้นทนายตั้มก็มีการมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับยังไงผมก็ต้องไปเพื่อให้สำนวนมันเดินหน้าจะมีวันนี้หรือวันหน้าก็ต้องไปให้การอยู่ดีให้ความร่วมมือดีเจ้าหน้าที่จะได้มีข้อมูลหลักฐานแน่นหนาเอาตัวผู้กำกับโจ้กับพวกรับโทษที่ควรจะเป็นครับ มีประชาชนเขาถามมาทนายตั้มก็มาตอบในคอมเมนต์ว่าย้ายไปสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ครับ มาดูความคิดเห็นของประชาชนหน่อยเขาบอกว่าทนายตั้มมีคลิปมากกว่าที่ปล่อยค่ะติดตามทนายตั้มมาตลอดสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ คนนี้เขาก็บอกว่าเขาจะดูว่าคุณเอาคลิปมาจากไหนไงนะคะ คนที่ให้คลิปมาตอนนี้จะมีความเป็นอยู่อย่างไรบ้างเนาะสู้ๆนะคะทั้งทนายและพลเมืองดีท่านนั้นด้วยค่ะ กำลังใจนะนี่ก็เป็นกำลังใจหลั่งไหลมาประมาณ สองพัน คอมเมนต์ให้กำลังใจทนายตั้มว่าเป็นกำลังใจให้ทนายตั้มสู้ๆนะครับชอบทนายตั้มครับ สู้ๆนะคะขอให้คนดีมีที่ยืนบ้างนะคะท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายกรรมถึงจะเดินทางช้าแต่มาแน่และชัวร์ค่ะกรรมไม่เคยหลงทางค่ะ ขอบคุณบทความดีจากเพจของทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดและเพจของทีมงานทนายประชาชนค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่อง MUDA KLAIBAAN เจสีของฟูก็จะมาอัปเดตข่าวสารข่าวเด่นที่เป็นข่าวกระแสในปัจจุบันมาเล่าสู่เพื่อนฟังในทุกๆวันเลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ